ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญนะคะของพวก
ตาฮาลาลกินไปแช่งไป
ของของที่พวกติดตาฮาลานะคุณคุณอย่าคิดว่าพวกไทยพูดโง่ทั้งๆที่เขาจะขยะแขยงแค่ไหนเขากินไปเขาก็แช่งไปก็เลยได้รับกรรมทั้งพวกอิสลามทั้งผู้ประกอบการ
โง่แล้วโง่อีกโง่เรื้อรังเลยไทยพุทธ
ผู้ประกอบการก็จะ
สี่สิบกว่าปียังไม่รู้เรื่องเลย
ผู้ประกอบการก็จะเป็นบาปจะได้รับวิบัติไปด้วยกันกับพวกอิสลามอย่าคิดว่าพวกคุณทำอะไรแล้วมามาทำร้ายทำลายคนพุทธมาเอารัดเอาเปรียบอย่าคิดว่าพวกคุณได้เงินแต่มาทำคนทำให้คนอื่นเขาเสียเงินเขาทุกข์ของแพงอ่ะ คุณอย่าคิดว่าพวกคุณทำถูกนะคะ ท้าฟ้าดินมีตา
และอิสลามก็ว่า
แล้วอิสลามก็
ถูกตามตามคำสอนของ
มาอิสลามก็มามาดูถูก
อาอันกุรอานเนี่ยถูกของมันไงแต่ในไทยพุทธทั่วโลกไม่ถูก
พวกคนพุทธเราอีกว่า ขนาด ขนาดพวกฉันมาติดตามฮาลาลกินเงินกับพวกมันมันยังเฉยเลยมันโง่อย่างกับวัวกับควายโง่ทั้งผู้ประกอบการโง่ทั้งคนพุทธ
โง่ทั้งชาติโง่เรื้อรัง
คนพุทธที่เจ้าของประเทศที่ซื้อสินค้าคนพุทธที่เจ้าของกิจการพุทธก็โง่โง่ติดตาฮาลาลของพวกมันมันก็หัวเราะฮาฮาโง่เหมือนวัวเหมือนควาย ตื่นขึ้นแล้วนะตื่นขึ้นนะคะ ผู้ประกอบการทั้งคนซื้อเราอย่ายอมอย่ายอมไปซื้อตาฮาลาลมันเราไปซื้อสินค้าที่ตามโชห่วยที่ของคนผู้ซื้อที่ไม่มีเขาที่เขาทำขายอ่ะอย่าไปซื้อในห้างมันมีตาฮาลาลเราอย่าไปซื้อเราซื้อให้คนไทยพุทธที่เขาประกอบ สินค้าของเขาที่ไม่มีฮาลาลเราไปซื้ออย่างนั้นให้มันเจ๊งไปเลยตามห้างที่มีฮาลาลเจ๊งเจ๊งเจ๊งไปเลยแต่ว่ามันทำบาปทำกรรมให้แก่คนไทยพุทธทั้งประเทศเราซื้อสินค้าที่คนพุทธประกอบกิจการที่เขาไม่มีฮาลาลให้คนไทยพุทธได้เงินกินอย่าไปให้มันพวกจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่แล้วมาประกอบกิจการให้ร่ำมารวยตัวเองแต่ไม่รู้คุณคุณแผ่นดินไทยเราเราเนี่ยเราก็จากเมืองจีนทั้งนั้น เชื้อชาติจีนทั้งนั้นเออแต่เราก็รักชาติบ้านเมืองอมเออเราไม่เนรคุณแผ่นดินเรารักชาติบ้านเมืองที่จะออกมาอปพสปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แบบนี้ผู้ประกอบการก็เป็นคนจีนทั้งนั้นนะคะพวกคุณคิดให้ดีคุณจะมาเนรคุณแผ่นดินที่ อากงอาม่าเรา มาอยู่แผ่นดินไทยอยู่ให้เราร่ำรวยมีกินสบายสบายหรอคะ เราต้องเออเราแต่เราแค่บุญคุณชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ที่จะไปตอบแทนให้แก่ผู้ผลิตเขา เขาเนี่ยมันเองจนเขาเข้มแข็งจนมาฆ่าคนพุทธขนาดนี้คนไทยพุทธจนอยู่ขนาดนี้ก็เพราะพวกเขา พวกเขารวยคนพุทธจน พวกมันไม่ได้ไปเงินมาลงทุนลงทุนกับผู้ประกอบการเลยแต่แค่ไปแปะตา ไอไอศาสนาของเขาเขาว่าเป็นแต่ละตาสินค้า แล้วเขาก็เอาเงินคุณไปกินคุณก็มาเก็บเงินกับคนไทยพุทธผู้บริโภค แล้วคุณคุณทำบาปแค่ไหน จากอันไหนก็มีแต่ตาฮาลาลต่อไปนี้ขอให้คนไทยพุทธทั่วประเทศอย่าซื้อสินค้าตามห้างถ้ามันมีตา
ปกป้องพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ
ติงดูดเลื่อนฮาลาลของพวกมุสลิม
คนนี้คนนี้มันก็ไม่รู้เรื่อง
ให้ซื้อให้ซื้อสินค้าที่โชห่วยที่เขาทำประกอบไอ้ของเขาเองอ่ะมีเยอะแยะเออที่เป็นติดตาฮาลาลซื้อเลยซื้อเลยให้เขาได้เงินกันเออ
อยากซีโร่ให้กับอิสลาม
เอออย่าไป อย่าอย่าเอ็นเอออย่าพิจารณากับพวกอิสลามเขาพวกนี้เขาไม่ได้รักชาติบ้านเมืองหรอก
ซีโรล่า
พอเขาอยากได้สิทธิ์ของเราเขาก็มาเป็นคนไทยพุทธพอเขาได้สิทธิ์เสร็จเขาก็บอกเขาเป็นคนแอมมาลาโย
มาลายู
แล้วบอกว่าให้ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนไทยก็คืนเอาบัตรประชาชนมา
บัตรประชาชน คืนมา
เอาใบต่างด้าวให้คุณไปอย่าอยู่ให้พวกคุณเป็นคนต่างด้าวอย่าเป็นคนไทยในเมื่อคุณไม่อยากจะเป็นคนไทยเอาคนพุทธที่อยู่มาเลเซียที่เขาอยากจะเป็นคนพุทธอยากเป็นคนไทยกลับมาเอาพวกคุณเอาไปมาเลเซียเลยอย่าอยู่ในแผ่นดินไทยหรือเมื่อคุณไม่อยากเป็นคนไทยออกไปเลยถือใบต่างด้าวเลยไปเลยไม่คนไทยพุทธไม่มีที่สวัสดิ์พวกคุณเลยไปเลย
อ่า มา อ่า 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 เอาบัตรประชาชนคืน
เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมเห็นด้วย
เห็นได้ไหมเห็นได้ไหม เห็น
ด้วย
ด้วย เห็นด้วยเลยไม่ได้พิศวาสพวกคุณเลยประเทศไทยออกไปเลย
เอาไปรุ่นซะหน่อยดิ
ออกไปอยู่มาเลเซีย
ลืมแก่ลืมแก่
ออกไปอยู่มาเลเซีย เอาคนพุทธไทยพุทธที่อยู่มาเลเซียกลับมาประเทศไทยกลับมา
อ่า กลับมา
พวกคุณถือใบต่างด้าวไปไปอยู่มาเลเซียนู่น อย่าอยู่
แต่มากินพื้นที่เรา
อย่ามากินพื้นที่อย่ามาเก็บเงินอย่ามาเอาเปรียบคนไทยพุทธเดี๋ยวเมื่อคุณเป็นคนต่างด้าวคุณก็อย่ามาเอาเปรียบคนไทยพุทธเจ้าของประเทศ
ใช่ใช่
ค่ะแค่นี้ค่ะ
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มีน้ำเย็นลง